สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะเราก็จะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ การใช้โปรแกรม O B S ในการแบ่งหน้าจออัดคลิปสำหรับการสอนออนไลน์นะคะ ต้องบอกก่อนว่าเราไม่ได้รู้ลูกเล่นทุกอย่างของ O B S นะคะ เราจะใช้เฉพาะ ที่เขาใช้สำหรับ Recording นะคะ กับวิดีโอเท่านั้นนะคะ ก็ต้อง <laughs> ขอโทษเพื่อนๆไว้ด้วยนะ เพราะว่าเพราะว่าจากการศึกษาของน้องๆ แล้วก็เพื่อนๆใน YouTube นะคะ ส่วนมากจะใช้ O B S ในการแคสเกมนะคะ ซึ่งต้องเป็นคอมที่สเปคสูงๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเราก็ลองปรับปรับตามนะ มันก็ใช้ไม่ได้นะคะ เพราะว่าสเปคของเราอาจจะต่ำนะ เพราะเราใช้คอมโน้ตบุ๊กเป็น เอช พี ธรรมดานะคะ หมื่นกว่าบาท แล้วก็ใช้แท็บเล็ต A S Pen นะคะ สองศูนย์หนึ่งหก นะ ก็ไม่ไม่ไม่ได้ใหม่มาก แต่ว่าเราลองทำดูแล้วมันก็สามารถใช้ได้นะคะ คืออันนี้อยากให้เพื่อนๆลองลองทำดูนะคะ เผื่อจะเอาไปใช้เป็นประโยชน์ได้บ้างนะคะ เพราะว่าตรงนี้สามารถที่จะเขียน ได้นะคะ สามารถที่จะอธิบาย เขียนตรงนี้นะคะ สามารถเขียนอธิบายในการสอนได้นะคะ แล้วก็สามารถเลื่อนได้ เลื่อนสไลด์ นะคะ สักครู่นะคะ สามารถเลื่อนได้นะคะ สามารถเลื่อนได้แบบนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาลองดูเลยนะคะว่า จะมีวิธีการทำยังไงนะคะ อันนี้เป็นการแชร์ประสบการณ์เฉยๆนะคะ ไม่ใช่ช่างเทคนิคหรือผู้เชี่ยวชาญนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ามีอะไรผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยเพื่อนๆมาณที่นี้ด้วยนะคะ ค่ะ เราก็เข้าไปที่ Google นะคะ ไปพิมพ์คำว่า O B S Download นะคะ อ่า มันก็จะขึ้นมา ไปที่เว็บไซต์ โอ บี เอส project ดอท คอม นะคะ แล้วก็ดาวน์โหลด ค่ะ ก็จะเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์อันนี้นะคะ อ่า ตรงนี้เนี่ยเราสามารถกดดาวน์โหลดได้เลยนะคะ สำหรับถ้าเครื่องเพื่อนๆเป็นระบบปฏิบัติการ Windows เป็น MacBook หรือว่าเป็น Linux นะคะ เราก็เลือกที่คอมของเราใช้อยู่นะคะ ของเราเลือกเป็น Windows นะคะ ก็กดดาวน์โหลดไปนะคะ แล้วก็กดติดตั้ง อันนี้เรากดดาวน์โหลดไปแล้วนะคะ เราก็จะไม่ดาวน์โหลดอีกนะแต่พอเพื่อนๆดาวน์โหลดไปแล้วก็สามารถกดติดตั้งได้เลยนะคะ พอติดตั้งแล้วเนี่ยเขาก็จะมาขึ้นเป็นโลโก้อันนี้ นะ เป็นโลโก้อันนี้ เพื่อนๆก็คลิกเข้าไปเลยค่ะ คลิกเข้าไปเลยนะ ค่ะ อพอเราเข้ามาหน้านี้แล้วนะคะ เพื่อนๆอย่าเพิ่งไปสนใจนะคะ ไปที่ setting ตรงนี้ก่อน setting ตรงนี้นะคะ เข้าไปที่ setting นะคะ ตรงนี้เนี่ยเราจะใช้แค่ในส่วนของอตรง recording การอัดหน้าจอนะคะ เข้าไปที่ output นะคะ recording ตรงนี้ เสร็จแล้วเนี่ยเราไป set output mode นะคะ เป็น advanced เพื่อนๆลองเซตตามเราไปก่อนนะคะ เพราะว่าอันนี้เราลองเซตมาหลายรอบแล้ว อันนี้เป็นอันที่ใช้ได้ที่สุดนะคะ เครื่องเราเป็นเครื่องโน้ตบุ๊กธรรมดานะคะ เอช พี หมื่นกว่าบาทนะ ยังยังสามารถใช้ได้นะ ก็ลองเซตตามนี้ดูก่อนนะคะ ถ้ายังไงค่อยแก้ไขกันทีหลังนะ เสร็จแล้ว type นะคะ เป็น standard recording path ก็คืออาจจะเป็น drive C หรือ drive ไหนที่เพื่อนๆเอาไฟล์วิดีโอไปเก็บนะคะ สามารถเลือกได้ recording format นะคะ ให้ เลือกที่ เอ็ม พี สี่ นะ เพราะมันจะสะดวกในการที่สามารถนำไปอัปโหลดหรือใช้ใน YouTube นะคะ เสร็จแล้ว encoder encoder นะคะ เราจะใช้เป็น QuickSync เอช สองหกสี่ แล้วก็ rescale output จะเป็น หนึ่งสามหกหกคูณเจ็ดหกแปด ก็คือเป็นสเปคของเครื่องเรานะคะ เป็นความกว้างของเครื่องเรา เสร็จแล้วลงไปดูที่ target usage เป็น balance profile high keyframe สาม นะคะ async depth เป็น สี่ rate control เป็น ซี บี อาร์ bitrate สองพันห้าร้อย เค บี พี เอส แล้วก็ B frame เป็น สาม นะคะ อันนี้คือเซตตรงแค่ output แล้วก็ไปดูตรงวิดีโอ นะคะ ตรงวิดีโอเนี่ย เราจะใช้ base resolution เป็น หนึ่งสองแปดศูนย์คูณเจ็ดสองศูนย์ นะคะ สิบหกต่อเก้า นะ ทั้งสองอันเลยนะ ทั้ง output นะคะ downscale filter bicubic นะคะ sharpen scale สิบหก samples ใช้ เอฟ พี เอส เป็น หกสิบ นะคะ ถ้าเพื่อนๆ พี่ๆ ที่รู้ก็สามารถช่วยแนะนำได้นะคะ ว่าใช้อันไหนมันจะดีนะ แต่อันนี้คือเราใช้ออกมาแล้วมันก็ค่อนข้างโอเคอยู่ เสร็จแล้วไปที่ hotkey นะคะ hotkey ก็คือมันเราสามารถกำหนดนะคะอะอย่างเช่นว่าเวลาที่เราอัดนะเราจะได้ไม่ต้องกลับไปหน้าจอนะคะ ไป start stop ตรงนี้นะ เราสามารถกดไปที่แป้นพิมพ์ได้เลย ของเราของเราจะ start recording ใช้เราใช้แป้นพิมพ์ S นะ stop ก็เป็น S เหมือนกันนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบอ่ามีความเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเออใช้อันไหนก็ได้ค่ะ แป้นพิมพ์ที่เพื่อนๆสะดวกนะคะ ก็กำหนดไปในนี้ได้ปรับเปลี่ยนได้นะคะ ข้างหลังนี้สามารถปรับเปลี่ยนได้ทีหลังนะ เสร็จแล้วเรา setting เสร็จนะคะ เราก็ปิดหน้าจอไป นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูมาเริ่ม record กันเลยนะคะ ว่าจะทำยังไงนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาที่ Studio Mode นะคะ เข้าไปที่นี้เห็นแล้วก็อย่าเพิ่งงงนะคะ ไปที่ Studio Mode นะคะ คลิกให้มันเป็น จอเดียวก่อนนะคะ แล้วเราก็ไปดูที่ Scene นะคะ Scene แล้วก็ Source นะคะ เดี๋ยวเรา split นี้ให้ดูก่อน เพื่อนๆจะเห็นตรง Preview นะคะ กับโปรแกรมตรงนี้ ทางด้านโปรแกรมเนี่ยนะคะ มันจะเป็นเหมือนอช่องที่เราถ่ายทอดสดไปที่ทีวีที่บ้านของเพื่อนๆนะคะ เหมือนที่เขาทางช่องสามช่องเจ็ดอะไรที่เขาทำการตัดต่อ เสร็จแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นทีวีละครอะไรต่างๆนะคะ เขาก็จะตัดต่อให้มีโฆษณากี่ครั้งอะไรอย่างนี้ประมาณนี้นะคะ ก็จะถ่ายทอดไปที่ทีวีของเพื่อนๆ คืออันนี้คือเสร็จหมดแล้วนะคะ เรียบร้อยทำการตัดต่อ ส่วนทางห้องส่งจะเรียกว่าห้องส่งก็ได้ คือจอด้านซ้ายคือ Preview นะคะ ทางจอ Preview ตรงนี้ก็คือห้องส่ง เราสามารถที่จะ ตัดต่อเสียง ตัดต่อภาพตรงนี้ก่อนที่จะส่ง transition ตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วเราจะส่ง transition ก็เหมือนส่งไปที่ทีวีของเพื่อนๆ ตรงนี้ก็คือเป็นจบ production แล้วก็คือจะอยู่ที่หน้าจอเพื่อนๆนะคะ เราก็จะมาเริ่มทำตรงนี้นะคะ เราจะทำที่หน้าจอนี้ ในการก่อนที่จะทำมันจะมีฉากนะคะ scene กับ source นะคะ scene ก็คือฉากอะค่ะ เหมือนกับว่า บางครั้งเนี่ยเขาจะถ่ายละครใช่ไหมคะ ก็ฉากนี้นะจะเป็น มีตอนที่นางเอกเดินเข้ามา เสร็จแล้วจับภาพไปที่ตรงนั้นตรงนี้นะคะ เราก็จะเลือกซีนที่หนึ่ง อย่างน้อยเนี่ยเขาจะขึ้นซีนมาให้เราซีนที่หนึ่งเพื่อนๆก็จะเลือกตรงนี้เพิ่มเองนะคะ อย่างเช่นตอนนี้เราเลือก Display Capture เพราะว่าเรากำลังอัดหน้าจอ Display อยู่นะคะ เราก็เลยเลือกตรงนี้โดยการที่คลิกเครื่องหมายบวกนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการ อัด เราตัวของเราแล้วก็เป็นสไลด์ที่จะใช้อัดคลิปในการสอนนะคะ ก็กดไปที่เครื่องหมายบวกนะคะ เลือก Video Capture Device นะคะ Video Capture Device ก็จะเปิดกล้องที่ตัวกดโอเคไปนะคะ เขาก็จะเปิดกล้องที่ ที่ ที่ตัวของ คอมพิวเตอร์เรานะคะ ที่โน้ตบุ๊กนะคะ เราก็กดโอเคไป แล้วก็ อีกด้านหนึ่งเราจะใส่สไลด์ใช่ไหมคะ เราก็จะเลือกที่เมื่อกี้เราได้ทำการ cast หน้าจอไว้นะคะ เอา
ค่ะ ก็มาดูนะคะของเราใช้เป็น Samsung Tablet A นะ สองพันสิบหก นะคะ with S Pen นะ ก็จะไปที่หน้าจอก่อนเสร็จแล้วเราก็ ไปดึงไอ้ตรงนี้ลงมา เห็นไหมคะ เห็นสองเส้นตรงนี้ไหม เราก็ลากลงมาอีก จะเห็นคำว่า Smart View เห็นไหมคะ คำว่า Smart View นะคะ เพื่อนๆก็จิ้มไปได้เลย ไหนวะ นี่ เออ เสร็จแล้วก็กดคำว่า Done แล้วก็อีกทีหนึ่ง ทีนี้เขาก็จะหาสัญญาณนะคะ อ่า เดสก์ท็อปขึ้นไปแล้วนะคะ เราก็กดไปเลยค่ะ yes นะคะ อ่า พอเรากดไปแล้วเนี่ย ที่หน้าจอของเราเขาก็จะโชว์ประมาณนี้นะคะ ว่าให้ ขึ้นหน้าจอไหมนะคะ เราก็ allow ขึ้นไปเลย เขาก็จะขึ้นไปที่หน้าคอมพิวเตอร์แล้ว นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าเราจะทำยังไงต่อนะ
ไหมคะ เราก็จะเลือกที่เมื่อกี้เราได้ทำการ cast หน้าจอไว้นะคะ เอาขึ้นสกรีนไว้นะคะ เป็นหน้าจอของแท็บเล็ต A นะคะ เราก็จะไปจับที่ Windows Capture ค่ะ ไปนะคะ กดโอเค มันก็จะมาตรงนี้ก็กดโอเคนะคะ อ่า ตรงนี้เพื่อนๆจะเห็นแล้วนะคะว่ามี อยู่ที่หน้า Desktop นะ อยู่หน้า Display เนี่ยจะมี มีสอง มีสองช่องนะคะ ที่เราจะทำนะคะ อ่า ก่อนอื่นนะคะ เราจะเอาตรงนี้ไว้ทางด้านขวาใช่ไหมคะ เขาจะมีกรอบสีฟ้า เราก็ถ้าเราต้องการที่จะปรับนะคะ เราก็กดไปให้เป็นสีแดง ทำการขยายนะคะ เพื่อที่ว่าขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆอยากได้ใหญ่แค่ไหนนะคะ มันก็ได้เต็มที่นะคะ อ่า อ่า ได้เท่านี้ โอเค เสร็จแล้วเราก็ขยับมาไว้ตรงนี้ เราจะทำการสอน อ่า ข้อสอบนะคะ เจ แอล พี ที นะ เช่นนะคะ เสร็จแล้วเราก็ไปคลิกที่กล้องวิดีโอ ตอนนี้กล้องวิดีโอเนี่ยจะอยู่ด้านหลังนะคะ ถ้าเราจะเอาขึ้นมาข้างหน้าเราก็มากดตรงนี้ เอาขึ้นมาไว้ข้างบนนะคะ เสร็จแล้วทำการขยาย นะคะ ว่าเรา จะเอาประมาณไหน ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็ จัด จัดนะคะ อืม เราก็ต้องนั่งให้อยู่ตรงกลางนะคะ เราก็ขยับเอา ขยับเอานะคะ อ่า ถ้าบางทีเพื่อนๆอาจจะใช้กล้องที่เป็น อ่า เป็นพวกเสียบเป็น ยู เอส บี ก็ได้นะคะ อย่างเช่น Logitech เนี่ยมันก็จะชัดมากกว่านี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ทำการล็อกหน้าสกรีนไว้ มันจะได้ไม่ขยับนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะส่งไปที่หน้าจอโปรแกรมละ จะถ่ายทอดออกไปละนะคะ เราก็จะกด transition อ่า ตรงนี้ก็คือจะไปโชว์หน้าจอนะคะ เวลาที่เพื่อนๆทำถึงตรงนี้นะคะ เราก็ไปที่ full screen เลย นะคะ กดไปที่ full screen ของเราคือขนาดนี้ ก็กดไป มันก็จะเป็นหน้าจอใหญ่ นะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะกดเริ่มอัดการบรรยายการสอนได้ตอนนี้เลยนะคะ ก็คือกดไปที่ S หรือ hotkey ที่เพื่อนๆกำหนดไว้นะคะ แล้วก็สามารถที่จะ อ่า เขียนนะคะ เขียนสไลด์ได้นะคะ อ่า ตรงนี้เพื่อนๆคง น่าจะใช้อยู่นะคะ พวกตัวเขียน ก็สามารถเขียนนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นทำการเลื่อนสไลด์ นะคะ อืม เลื่อนไปมาเป็นข้อๆนะคะ จนกว่าจะเสร็จนะคะ อ่า ถ้าเสร็จแล้วเนี่ย เพื่อนๆก็ คลิกโอเคนะคะ หรือ stop การอัดนะคะ แล้วก็เข้าไปดูที่ ไฟล์วิดีโอนะคะ จะเป็นไฟล์ เอ็ม พี สี่ ซึ่งตรงนั้นก็สามารถใช้อัปโหลดหรือว่าไปตัดต่อในโปรแกรมอื่นได้อีกนะคะ ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วถ้ายังไง มีปัญหาหรือว่ามีมีคำถามอะไรก็ฝากไว้ก็ได้นะคะ ถ้าเรามีเวลาจะพยายามเข้าไปตอบให้นะคะ ยังไงขอบคุณมากนะคะที่ติดตามจนจบนะคะ ขอบคุณมากค่ะ